พวกมันมองว่าผู้สูงอายุหลอกง่ายและใช้จิตวิทยาในการล่อลวงให้เหยื่อหลงเชื่อ
ชายอายุ 86 ปีถูกกลุ่ม call center หลอกโอนเงินในบัญชีธนาคารแล้วเกือบ 3 ล้านบาท
อ้างอำนาจตามกฎหมาย ปลอมเสียง ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
หน้าผู้กองแล้วใช้มีดไหมสามารถขยับตัวได้ไหมโอเคสบายใจขึ้นไหม
เก็บเงินมาทั้งชีวิตหายไปในพริบตา
ไม่ว่าหน่วยงานไหนที่ช่วยได้ช่วยด้วยเงินตัวเองหมด
ถ้าไม่โอนจะถูกดำเนินคดี
บอกว่าคุณเนี่ยมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการฟอกเงินนะ แล้วก็แนบหมายศาลด้วย
และบอกให้โอนเงินที่อยู่ในบัญชีมาให้ตรวจสอบทั้งหมดไม่ปฏิบัติตามจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
มิจฉาชีพ ใช้วิธีการชักชวนให้ผู้คนทำงานออนไลน์โดยเสนอค่าคอมมิชชั่นทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ
หลอกคนรายได้น้อย หรือต้องการหารายได้เพิ่มไปทำงานกับมัน
เอาคนในครอบครัวมาเป็นตัวประกัน อาจเป็นภาพการแสดงจากมุมกล้อง
โทรศัพท์หาคุณพ่อคุณแม่ของน้องโทรผ่านไลน์ของน้องขู่กับแม่บอกจะทำร้ายน้อง ถ้าแม่ไม่โอนเงินเข้าบัญชี 3 ล้านบาท
มีสติ
ตรวจสอบเบอร์โทรให้ดีว่าเป็นเบอร์ที่เรารู้จักไหม
ควรตรวจสอบข้อมูลก่อนทำธุรกรรมใด
อย่าตื่นตระหนก ประหม่าหรือหวาดกลัว
อย่าให้ความโลภครอบงำ
ติดต่อพวกเราให้เร็วที่สุด
Cyber Booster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 
หากคุณสงสัยว่าคุณอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
ๆ สามารถติดต่อได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th
หรือศูนย์ AOC 1441